วันนี้เราจะมารีวิวตู้เซฟรุ่น เอส เอ สองเก้าหกสอง กันค่ะตู้เซฟนิรภัยขนาดใหญ่เหมาะสำหรับสำนักงานสถาบันการเงิน
ค่ะ
โรงรับจำนำ และร้านทองค่ะ ที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม ขนาดภายนอกกว้าง เจ็ดร้อยสี่สิบ ลึก แปดร้อยเจ็ดสิบ และสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ขนาดภายในกว้าง ห้าร้อยห้าสิบ ลึก เจ็ดร้อย และสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระบบล็อกเป็นระบบล็อกแบบรหัสมือหมุน และมีกุญแจฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ บานพับออกแบบหนาพิเศษ แผ่นเหล็กบานประตูหนาถึง สิบสอง มิลลิเมตร และประตูหนาถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรเลย ภายในตู้มี สี่ แผ่นชั้นที่สามารถปรับระดับได้ สินค้าขนาดใหญ่ก็ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ว่าจะเป็นซองเอกสารหรือว่ากล่องเครื่องประดับก็เหมาะมากๆที่จะเก็บในตู้เซฟรุ่นนี้นะคะ และยังมี หนึ่ง ลิ้นชักพร้อมกุญแจล็อกเหมาะสำหรับการเก็บเอกสารสำคัญหรือสิ่งของมีค่าที่ต้องการการป้องกันอีกหนึ่งชั้นค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้ารุ่นนี้สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปดูตู้เซฟรุ่นไหนอีก รอติดตามกันได้เลยนะ